หวัดดีพี่น้อง มาเอาบัด <coughs> ได้เวลา อันเป็นมงคลฤกษ์ <coughs> นะเกี่ยวข้าวพี่น้อง ผู้ใดเคยเกี่ยวบ่ข้าวนะ มาเด้อผู้ใดบ่เคย นะ ยังก็
ปล่อยน้ำลงมาแต่หน้าที่นี่โอ้ย พ่อมึงมาน้ำกิน
เออ ว่ามันท่วมหรือบ่ไอ้
มือฟอนเขามือไว้ในนั้นเด้อ ปล่อยน้ำลงมา
บ่ท่วมดอก
ฟอนเขาสูงเลย
ท่วมโน่นแล้ว เออหลายอยู่ แต่ว่ามันท่วม อ่ะพี่น้องบ้านนี่เกี่ยวข้าวนำกันเอา โอ้น้ำหมอกยังทันได้เบิดอยู่เลย มื้อวานบ่มีหมอกกันบ่ มื้อนี้หมอกเด้นี่หมอกล้วนๆเด้นี่บ่แม่นน้ำฝนเด้ แล้วมื้อวานมันยังบ่ บ่หนาว โอ้ เอาให้ร่มนี่เป็นหยัง <laughs> เอามันมีน้ำบ่เลยนี่ โอ๊ยปลาบ่บืนบ่เลย
ปล่อยน้ำมันก็มาก็มา แช่น้ำหมด เล่นแท้เลยยัง
เออนี่แหละนี่ไปนี่แหละ ไปหัวมุม
มันล่มไปหา
โอ้มันยังบ่แม่นหน่อยเด้นี่
โอ้ย มัน หน่อยหมดนะ เขาเงินกูเนี่ยก็ตายนี่ตัวนี้เม็ดเขาบ่ได้ถุงไปเนี่ยจักปีได้ ใส่ปุ๋ยน้ำผู้อัดปุ๋ยไปสามปีก่อน เขาบ่ตีไปเลย
ตู้บันว่า ยังใกล้แล้วหรอบ่เพิ่นว่าโอ้ยให้นั่นได้อยู่ หาไร่วะ <laughs> แม่นอยู่บ่ฮอดบ่
สามไร่
ประมาณสาม นี่ก็เกียบไร่
ห้าหกหน้าหกไร่เนาะเอ้า
หน้าหกไร่กับตัวนั้นแม่นบ่
กับตัวนี้ก็ให้เท่าในป่า
เออ
หกไร่
ประมาณ
รวมกับสารนี่
สี่ไร่ นี่สี่ไร่
แต่เขาก็ขอนี่สามไร่สี่ไร่สามไร่กว่าสี่ไร่
เออ สามสี่ไร่นี่แหละ
มันนี่เขาร้อนก็สองไร่
อ่ะบาดนี้เกี่ยว